จะของเชิญองค์ พระลืงเสียงจึงขอสาธกเล่าพระพล มุนีองค์พ่อแก่ลืงเสียง เสด็จมาพ่อแก่นาลอดในยอดตำลาบนาอัญเชิญนาประทับมาดัง
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร่มขามเล่าเรื่องแบบเช่นเคย วันนี้ก็จะนำเอา วิธีการบูชาพ่อแก่อย่างไรให้ถูกต้อง มาบอกกันครับ พ่อแก่พ่อปู่ ฤาษี เป็นบรมครูที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงศิลปะการไร่รำ หรือแม้กระทั่งการสักเสกเลขยันต์มนต์คาถาอาคมต่างๆนักแสดงหรือ ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ก็ต่างต้องมีพ่อแก่เป็นครูใหญ่ การที่จะบูชาพ่อแก่นั้น อันดับแรกเลยต้อง ศรัทธาด้วยใจจริง ต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญ ทำทาน อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่วอกแวกโดยเฉพาะศีลข้อกาเม อันนี้สำคัญมากครับ การที่จะบูชาพ่อแก่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก เพราะว่าพ่อแก่นั้น ไม่เหมือนพระทั่วไป ท่านยังมีอารมณ์โกรธเป็นเหมือนกัน นอกจากการ ที่ต้องรักษาศีลห้าหมั่นทำบุญทำทานแล้ว สิ่งหนึ่งต้องพึงระวังคือการพูดคำหยาบจะไปด่าพ่อล้อแม่เขา อันนี้ไม่ได้นะครับ หากท่านทำตามที่กระผมได้บอกไปในต้นคลิปได้ทั้งหมด ชีวิตท่านก็จะมีแต่ความรุ่งเรือง หากินไม่มีอดอยาก จะมีแต่โชคลาภเข้ามาหาค้าขายร่ำรวย คนที่บูชาพ่อแก่เขาต่างย่อมรู้กันดีว่าลูกหลานพ่อแก่ไม่มีวันอดตาย จะหันไปทางไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา ทำมาค้าขึ้นจะเดินทางไปไหนก็รอดปลอดภัย แคล้วคลาด แม้แต่จะมีเคราะห์ร้ายอย่างหนักก็ย่อมกลายเป็นเบา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ แต่ก่อนกับผมนี้ ลำบากมาก หามาเท่าไรก็หมดหามาเท่าไรก็เกลี้ยง ชีวิตติดขัด ทำอะไรก็ไม่ประสบผลความสำเร็จ มีผู้มาแนะนำให้บูชาพ่อแก่ หลังจากที่ผมได้บูชาพ่อแก่ชีวิตก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เริ่มมีเงินเก็บ มีทองใส่ ครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุขจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ไม่ทะเลาะกันอีกเลย ชีวิตก็ค่อยๆรุ่งเรืองมาเรื่อยๆจนปัจจุบัน ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง ถ้าหากทำผิดพลาด ด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตาม โดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่น ชอบไปสักพ่อแก่กัน โดยที่ไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าหากสักไปแล้วประพฤติตัวดี อยู่ในศีลในธรรม ไม่ไปในที่ อโคจร หรือที่ที่นำพาซึ่งความเสื่อม นั่นก็ดีไป แต่ส่วนมากที่กระผมนั้นได้เห็น มีแต่ไปนั่งกินเหล้าเมายา บ้างก็ไปปีนบ้านลักเล็กขโมยน้อย อันนี้ชีวิตก็จะเจอแต่ความชิบหาย เจอแต่ความซวย ทำมาค้าไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไม่ประสบความสำเร็จ ชีวิตอยู่ไม่เป็นสุข หรือพูดง่ายๆสั้นๆว่า เจออาถรรพ์แรงครู ถ้าหากคิดจะสัก ควรศึกษาให้ดี ควรหาอาจารย์ดีๆ ถ้าเกิดบุญนำวาสนามา บุญพาก็จะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การบูชาพ่อแก่ มิได้อยู่ที่รอยสัก มิได้อยู่ที่ ลูกเหรียญ หรือ วัตถุมงคล การบูชาพ่อแก่ไม่ต้องมีคาถาใดๆ ใช้เพียงใจเท่านั้นในการบูชาประพฤติดีประพฤติชอบ ท่านก็จะส่งผล หนุนนำชีวิตท่านให้เจอแต่ความรุ่งเรืองครับ แต่ถ้าหากท่านคิดจะบูชาพ่อแก่ เอาไปตั้งหิ้ง ไว้กราบไหว้บูชานั้น ให้ท่านนำพ่อแก่ขึ้นตั้งหิ้งในวันพฤหัส สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือ หมากพลู บุหรี่ บุหรี่นี้ต้องเป็นกองทิพย์ หรือไม่ก็กรุงทอง จะเป็นซองก็ได้ หรือ จะใส่แค่ห้ามวนก็ได้ หมากพลูก็จัดอย่างละห้าคำ บุหรี่ห้ามวน น้ำชาหนึ่งแก้ว น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว จุดธูปบอกกล่าวเอาครับ ขอพรเอา ขออะไรก็ขอไปขอสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิต ส่วนหมากพลูบุหรี่ ต้องเปลี่ยนทุกวันพฤหัส หรือจะเปลี่ยนทุกวันได้ยิ่งดีครับ สำหรับคลิปนี้กับผมคงต้องได้จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ หากท่านใดสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนะครับ กับผมจะตอบตามที่ผมรู้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง รายการร่มขามเล่าเรื่อง หากชอบถูกใจฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ